อันนี้เป็นการไล่นะครับ เป็นการไล่ให้มึงลูกไก่แจ้นะครับ ลูกไก่แจ้ได้ประมาณ เดือนนี้แหละครับ ประมาณ3สัปดาห์ถึง4สัปดาห์นี่แหละครับ กำลังเป็นลูกเจี๊ยบเลย อันนี้เป็นลูกไก่รุ่นที่2แล้วครับ จากไก่แม่สาว อันนี้เป็นชุดที่2ชุดนี้ได้5ตัวครับผม รอด ไข่7ฟอง ไข่7ฟองครับ แต่ฟักอยู่ประมาณ5ฟอง5ตัวครับ นะครับ ลูกเจี๊ยบให้มองไกลๆครับผม กินเก่ง นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรุ่นไก่ประมาณ4เดือนครับ เป็นไก่ขาว ครับผม เป็นไก่ขากลางครับ นี่ครับงอนจักสวยครับ นะครับ เป็นไก่4เดือน ไก่4เดือนครับจะประมาณนี้ ไก่ชุดนี้ตั้งแต่สิเป็นช่วงเดือนเมษาครับ เมษาพฤษภา มิถุนา อันนี้ก็เดือนสิงหาน่าจะประมาณ4เดือนเนี่ยครับ อันนี้ลูกไก่ได้ประมาณ4เดือนนะครับ ช่วงเมษานี่เริ่มฟักนะครับ ช่วงเลาะที่จะสงกรานต์ อันนี้ก็เดือนกันยาครับ เอ้ยบ่แม่นเดือนกันยาพอผิดครับ เดือนสิงหา23สิงหาครับ นี่ครับงอนจักสวย คือไก่ชุดนี้มีคนจองแล้วครับผม โอนตังให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ไก่ขาวนะครับผมชุดนี้ไก่ขาวกำลังมาแรงครับ มีคนถามซื้อจนผลิตบ่ทันครับผม นี่ครับ ครับผมเอาส่ำนี้นะครับ อันนี้มันก็เริ่มจะดึกแล้วครับ เดี๋ยวจะอาบน้ำนอนนะครับผม ครับผม